ก็คือจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะกูถูก
อืม
force มากเลยนะแบบว่า
อ่า
กูไม่เป็นไรนะ
อ่า
ถูก force มากเลยว่าแบบเฮ้ยคิดภาคสองสิอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พี่อะไรหลายๆคนอ่ะพี่ uncle อะไรเงี้ยโทรมาหาอะไรเงี้ย
อ่า
เออแล้วก็ก็พยายามคิดไง แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะไอ้โครงเรื่องอันเนี้ยคิดได้ตั้งแต่ตอนที่หนังมันยังไม่ออกจากโรงด้วยซ้ำตอนที่ภาคหนึ่ง
อืม อืมอืม
จริงจริงๆข้อมูลอ่ะมันมีอีกเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
ที่แบบว่ายังไม่ได้ใส่ลงไปในในภาคแรก หลังที่พี่โชนวางสมุดแล้วอ่ะแล้วมันมีตัวหนังสือขึ้นมาว่าเก้า
อืม
ปีต่อมาซึ่งภาษาอังกฤษมันคือ nine years later อันนี้แหละที่กูอยากทำ
คนก็อยากดูด้วย
เอ่อว่าไอ้เก้าปีที่มันหายไปเนี่ย
อ๋อ
ไปทำอะไรกัน
มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
แล้วทำไมเขาถึงไปเจอกันในรายการโทรทัศน์
อืม
อ่า
ซึ่งทั้งคู่ทั้งหล่อทั้งสวยแต่เป็นโสดแน่
ใช่ อ่ะแล้วคนชื่อปิ่นหายไปไหน
นั่นไง
นั่นไง
<laughs> โอ้พี่โชนก็ไปแล้วด้วยเออ
เออแล้วก็จะไม่ได้ให้ท็อปไปต้องกราบรถอีก
เออแล้วเขาไปเจอใครหรือเปล่าไปเจอคน
อ่า
มีใครเข้ามาในชีวิตเขาไหม เออหรือว่า
อืม
พวกเพื่อนๆสามคนทำอะไรกันอยู่
นี่พวกคุณเดี๋ยวก่อนนะที่พูดมาในผู้กำกับสรุปว่าอยากทำเหรอ
โอ้โห
อยากทำภาคสอง
อยากทำตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วแล้ว
โอ้โห
แล้วมันก็แบบอาจจะทำจะทำแล้วก็เกิดนู่นเกิดนี่คนนั้นติดไอ้นี่คนนี้ติดไอ้นั่น
อ่า
เออก็ไม่ได้อะไรสักทีหนึ่ง
อื
อืม
ม
แต่ที่ที่สำคัญคือ
แต่ ครับ
เขาเรียกว่าง่ายๆที่ภาษาที่มึงบอกกูรีเลยนะ
รีบูต
เออ คือได้ฟังชัดๆแล้วก็นักแสดงนักแสดง
<laughs> อ่า จะบอกว่าครั้งเนี้ยเราจะ reboot นะครับ
ครับ
reboot นั่นคือเราจะเปลี่ยนทุก cast เปลี่ยนนักแสดงทุกคน
ใช่
พี่ตื่นเต้นกับ การ reboot มากกว่าใช้นักแสดงเดิมอีกไม่ต้องตกใจนะครับก็คือ เรามันมีหนังในโลกเยอะแยะที่ที่ทำ reboot มันจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนตัวขยายก็คือเก้าปีที่หายไป
อืม
เราจะทำตรงนั้นแหละที่แบบว่าอ่าน้ำต้องไปอเมริกาใช่ไหมครับพี่โชนไปกรุงเทพไปอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
เตะบอลเป็นยังไงอ่าเตะบอลหรือเปล่า
แล้วยังไง อ่า
นะ <laughs> จริงเผลอเฉลยหมดเลยเนี่ย
<laughs> แต่ว่า เราก็จะมีช่วงเวลานั้นน่ะช่วงเวลาของเมื่อสามปีตอนเด็กๆของเขานั่นแหละ
ก่อนไปอ่าก่อนไป
ที่แบบว่าเข้ามา แทรกอยู่ตลอดเวลา
อื
อืม
ม
ที่คนยังไม่เคยรู้
ใช่ซึ่งซึ่งยังไม่เคยคนยังไม่เคยเห็นไม่เคยไม่เคยมีอยู่ในสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ในข้อมูลที่เรามี อืม
โอ้พูดมาแล้วที่ผมอยากดูแล้วเนี่ย
ตอนแรก อ่ะ
เอ้ามันถ้าคุณไม่อยากดูผมไม่ชวนคุณมาทำด้วยหรอก
เออ <laughs> ใช่ไหมพอเราคิดกันผู้กำกับสองคนก็เริ่มจ่อยแดด
อ่า
เราก็จะต้องโทรไปหาเพื่อนเราซึ่งเป็นโปรดิว
อ่า
แล้วเหมือนกับครั้งที่แล้วอ่ะ
นั่นไง
ที่แบบว่า
สิบปีที่แล้ว
เขียนเอ่อเขียนบทแล้วไม่มีใครเอาอ่ะ
มันเหมือนเดจาวูยังไงไม่รู้อะเอ๊ะกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
อ่า
เราก็ต้องไปหาพี่ผี
โอ้โหก็นี่เหมือนสิบปีเลยสิบปีก็อย่างเงี้ยคุณวศินก็มาอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
เฮ้ยเรื่องกูเสร็จแล้ว
ไม่ไม่หน้ากูเศร้ากว่านี้
<laughs> เรื่องกูเสร็จแล้วกูวิ่งหาคนกูยังไม่ได้ถ่ายเลยมึงสนใจไหม
เออ อืม
ถามมันอยู่คำเดียวเลยคำแรกจำได้เมื่อสิบปีแล้วผมยังถามคุณ
อ่า
เรื่องเป็นไง กูว่าดีที่สุดแล้วกูแก้อะไรไม่ได้อีกแล้วนี่ดีที่สุดที่กูทำได้เขียนได้แล้ว
กู กู เออ กูทำมาสิบสิบสามสิบสี่ร่างแล้วอะ
จะหมายว่ากูที่กูไปวิ่งหานี่ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
เออ
<laughs> ดีแล้วที่มึงไปวิ่งหา แต่มันยังไม่มาสักคนไง
ก็ใช่ไงก็
อืม
แล้วเผอิญไปเจอพี่เขาไง
เรามีแต่ลมปากแล้วก็บอกเออมีแต่พูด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 
เออเออ
เพื่อนกูเยอะ connection เราไปถ่ายละครก็เจออะไรเงี้ย
เออ
ก็ได้แต่โยนหินถามทางไปโยนหินถามทางไป
เออพอเรา พอเอารูปนางเอกให้ดูเขาก็เริ่มแบบหน้าแปลกๆอ่ะ นางเอกทำไมดำจัง
อืม
อืมแล้วเขาก็จากเราไป มีมีพี่ผีเนี่ยที่แบบว่าฟังทุกอย่างที่เราพูด
ก็
คือเราเชื่อใจเขาได้ว่าเขาคือเพื่อนเราแล้วเป็น businessman ตัวจริง
ครับ
พูดจบก็วันนั้นเท่าที่จำได้ก็ศิลป์เอาแน่ใช่ไหมบอกเอาแน่
อืม อืม
มึงดูเลยดูอะไรวะดูวันบวงสรวง <laughs> ดูกันเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่วันนั้นอย่างนั้นจริงๆเลยนะ
ดูหาอาจารย์
ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่
บอกด้วยมันบอกด้วยกูมีเงินอยู่ประมาณเนี้ยมึงลงไปก่อนเดี๋ยวกูหาเพิ่ม
เลย อ่า
แล้วมันก็อ่านมาบอกกูไอ้เพชรให้แม่มึงทำขนมจีนแกงไตปลาได้ไหม
อ่างานบวงสรวงเลยอ่า
แกงไตปลาหม้อหนึ่ง อ่าเขียวหวานหม้อหนึ่ง
เออ
ขนมจีนไม่รู้กี่จับแค่นั้นอะเท่าที่กูจำได้
นั่นแหละทั้งหมดของงานบวงสรวงที่เรามี
งานนั้นถือว่าถือว่ามือใหม่นะถือว่าผมมือ
ตากล้อง
ใช่ใช่ใช่
ใหม่นะเปิดกล้องก่อนแล้วค่อยบวงสรวงมีมีมีเรื่องอะไรบ้างไหมเนี่ยฮะ
ไม่ที่ฮาสุดนักนักข่าวคนเดียวด้วยนะ
เออใช่
ฮะ
เออนักข่าวคนเดียว
นักข่าวคนเดียวด้วย
เออ
แล้วเราเปิดกล้องก่อนด้วยนะ
เปิดกล้อง
ใช่
เปิดกล้องไปเท่าไหร่นะสองหรือสามคิวอ่ะเออ
ก่อนแล้วค่อยบวงสรวง เออประมาณคิวสองคิวนี่แหละแล้วก็ค่อยมาบวงสรวงกูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาต้องทำยังไง
อืม เออ
แต่อย่างน้อยก็หนังก็ได้กลายมาเป็นอยู่ในใจของของคนไทยละ
อ่า ก็ยังดีนะ
ทั่วโลกเลยนะทั่ว
เออ
เออ
โลกนะ
ใช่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 
เออ
นี่ผมแฟนละครของใหม่ผมเนี่ยมันจากฟิลิปปินส์พอรู้ว่าเราทำเนี่ยเขาบอกอยากดูอีก
อืม
อืม
ผมก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวคุยกับวศินอยู่เนี่ยพอจบวศินบอกอยากทำอีกโอ้ยถ้าเราโปรยไปเนี่ย
คือกูถามคนร้อยคนเอางี้ดีกว่าแบบ ไม่มีใครบอกว่าอย่าทำเลยพี่เลยอ่ะ คือแบบจริงเหรอครับพี่
มีคนเดียวเขาเขากูถามเขาเขามองงงๆ
จะทำจริงๆเหรอ เออ
อืม
เพราะเป็นเป็นหูหนวก
ไว้
ก็เลยไม่ได้ตอบอะไรกูมา
เอาแล้วตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้คุณวสินทร์จะทำทำทำยังไงเนี่ยคุณจะไปเอาไปไปเอาทุนจากไหนมาทำก่อนได้ไหม
เขาแบบ อืม